พูดก่อนตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สุปพยัญชนะสัมปันนัง โภชนัง อุทะกังวลัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ข้าพเจ้าขอบูชา ซึ่งโภชนาหาร สมบูรณ์ไปด้วยข้าวหวาน พร้อมน้ำอันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า เอาจับไปเลยมันบอกด้วยว่า
จับจับจับอันนี้กระบาล
อิมานิ มายังพันเต มัตตกะภัตตานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกะภัตตานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง กาลกตานัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มัตตกภัตตาหาร และเครื่องสังฆทาน ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ มัตตกภัตตาหาร และเครื่องสังฆทาน ทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีคุณพ่อชวน
การเพียร
การเพียรเป็นต้น ตลอดถึงคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย และญาติมิตรสหาย ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี พร้อมสรรพสัตว์ทั้งหลาย และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนกุศลนี้แล้ว ขอจงมีความสุขโดยทั่วกันเถิด
สา
ธุ ขอพวกเราช่วยกันอนุโมทนาสาธุให้พร้อมกันทุกคนทุกคนเถิดเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิถวายบาตรก่อนด้วยครับ
อ่ะถวาย
ที่ตามด้วยเครื่องบริวารต่างๆ
ตึกตึก พอให้รวยให้อันนู้นนู้นตัวนี้ พอสนิทรวยให้กรอก
คือเราอยู่มานั่งครับ ถวายไอ้ ถวายคารถหลวงพ่อวันนุสังเลยครับ
นี่
ก็ได้เพื่อได้เป็นการน้ำมัน
เป็นไมโครไฟ
ไอ้